ครบ 7 วันให้กับผู้ใหญ่สุวินชักนำ โยมเนาะ ก็ เราเจอภัยพิบัติแล้วก็ บ้านก็พังแล้ว แล้วก็ เจอคนจากเราไปอีกอยู่ นี่ก็น่าคิด เดี๋ยวจะพูด ลักษณะการเสียชีวิตให้โยมฟัง โยมจะได้ เอาไว้เป็นจำไว้นะโยม มนุษย์ที่เกิดมาเนี่ย จะมีลักษณะการเสียชีวิตอยู่ 4 อย่างโยม เสียชีวิตอยู่ 4 อย่าง อย่างหนึ่งตายเพราะสิ้นอายุ อันที่สองตายเพราะสิ้นกรรม อันที่สามตายเพราะสิ้นอายุและกรรม อันที่สี่นี่ตายด้วยอุบัติเหตุ เนี่ยในพุทธศาสนานี่สอนมาอย่างนี้อยู่ ตายเพราะสิ้นอายุก็ปัจจุบันเนี่ย เขาถืออายุประมาณ 75 ปี ถ้าใครอายุถึง 75 ปีแล้วเสียชีวิตนี่แสดงว่าอายุยืนอยู่ แสดงว่าอายุยืน อันนี้นะฮะ เขาเอากำหนดตรงนี้ แต่ปัจจุบันนี้เทคโนโลยีไปไกล อาหารไปไกล อาหารไปไกล แล้วก็คนเราก็จะอายุประมาณสัก100 กว่าปีได้โยม แต่ถ้าดูแลคุณภาพชีวิต อาหารดี อากาศดี อารมณ์ดี ออกกำลังกายนะโยม ผักปลอดสาร อาหารปลอดภัยเนี่ย ฉะนั้นนี่เราต้องใส่ใจคุณภาพชีวิตตัวเอง นะ เพราะตายเพราะสิ้นกรรมนี่หมายถึงตายตอนไหนก็ได้โยม ตายตั้งแต่อยู่ในท้องก็ได้ นะโยม เพราะกรรมมาส่งผลนี่เขาเรียกชนกกรรม กรรมที่นำเกิด ชาตะนั่นแหละโยม ไอ้ชาตะตรงนั้นนะแปลว่าเกิดเลยโยม มรณะแปลว่าตาย ชาตะตัวนี้แปลว่ากุศลกรรมมันเกิด มันจะส่งผลมากี่วันกี่ปีกี่เดือนนี่ ถึงเวลาก็ต้องไป ถ้าตายเพราะสิ้นอายุและกรรมก็คือตายตอนอายุ 75 ปีนะโยม 75 ปีก็ตายพอดีพอดีเลยนะ นี่เขาเรียกตายเพราะสิ้นอายุและกรรม ส่วนตายด้วยอุบัติเหตุนี่ก็รู้แล้วโยมเนาะ ตายด้วยอุบัติเหตุจะกรณีใดๆแล้วแต่เนี่ย ได้รับอุบัติเหตุแล้วก็ตาย อย่างผู้ใหญ่วินเราเนี่ยก็ตายด้วยอุบัติเหตุนะโยม ซึ่งอาตมาเนี่ยนอน อาตมาออกมาไม่ได้เลยนะโยม ต้นไม้มันล้มทับทางตั้งแต่ปากทางยันวัดเลยโยม ตัดคนเดียวอยู่ ดูเหมือนจะ ตอนเย็นเนี่ยเดี๋ยวหลวงพ่อพี่กล้วยไปช่วยนะโยม กับโยมทับหลวง ไปตัดออก แล้ววันนั้นอาตมานะก็เหนื่อย แล้วก็นอนตั้งแต่ 1 ทุ่ม ไปตื่นเอาอีกทีตี 2 แล้วก็ดูอ่านไลน์ ว่าผู้ใหญ่วินนี่ มีปัญหา พออาตมาอ่านไลน์ปุ๊บ เอ้ย ผู้ใหญ่วินไม่ตายนี่นะ ยังไม่ถึงที่ตายนี่นะ เราทำไมตายได้ยังไง อาตมาก็ไม่เชื่อ ว่ายังไงก็ไม่ตาย พอไม่ตายอาตมาก็โทรตี 2ไปหาโควิด ได้ข่าวว่าผู้ใหญ่วินมา ที่วัดแล้ว นะฮะตอนนี้อาตมาก็ลองอธิษฐานจิตดูว่าเอ๊ะเป็นยังไงผู้ใหญ่วินเป็นยังไง ก็อธิษฐานจิตผู้ใหญ่วินก็ จะไปอยู่3ที่อยู่บ้าน ไปวัด ถ้ำแล้วก็มาวัดสวนภู แต่รัศมีของผู้ใหญ่วินนี่จะมีแสงสว่างออกจาก ศีรษะเนี่ยโยม รัศมีออกมาข้างละประมาณสักศอกหนึ่ง ลอยไปก็ลอยมาลอยไปก็ลอยมา อาตมาก็บอกผู้ใหญ่วินไปเถอะมันกลับเข้าร่างไม่ได้แล้ว อย่างนั้น ไม่ต้องมาห่วง คนข้างหลังเนี่ยเดี๋ยวเขาจัดการเอง อาตมาก็บอกเองพอพูดอย่างนี้ปุ๊บมันเข้าร่างไม่ได้แล้วคุณกลับไปเถอะ ในรัศมีก็ หายวูบไปเลยอยู่ ในอำนาจของสมาธิก็หายวูบไป ฉะนั้นคนที่จะห่วงผู้ใหญ่วินในข่าวนี้นะฮะ ก็ขอให้ทราบไว้ได้เลยว่าผู้ใหญ่วินนี่ไปด้วยสบาย ในขณะเดียวกันอาตมาก็มาคิดทบทวนว่าจังหวัดอุทัยธานีคนที่ตายด้วยการเสียสละนี่มีอยู่2คนเดียว คนหนึ่งคือสืบนาคเสถียร อีกคนหนึ่งคือผู้ใหญ่วิน ฉะนั้น เราจึงเห็นตรงนี้เกิดขึ้นมาเนี่ยมันก็เลยสุดไม่รู้เราจะพูดยังไง มันเป็นไปไม่ได้ คนที่จะเสียสละที่มาแบกภาระนี้ก็เอาตัวเองไป ทางออกมีเยอะแยะ เยอะแยะแต่ว่าไม่ออก นะฮะไม่ออกยอมเสียสละชีวิตของตัวเองไปดีกว่า เพื่อให้มันรู้ว่าจิตใจของคนเราเนี่ยเรารับผิดชอบเนี่ย มันเป็นยังไง ใช่ไหมโยม การที่รับผิดชอบ ต่อในฐานะหน้าที่ตัวเองเป็นผู้ใหญ่เนี่ย มันจะมีใครเข้าใจในระบบของทุกวันนี้ อาตมาทำงานอยู่อย่างนี้มาตั้งแต่พ.ศ. 2545 ตั้งแต่ พ่อผู้ใหญ่สังเวียนจนมาถึง3ผู้ใหญ่ละ นะ เราทำงานกันมาหนักหนาสาหัสกว่านี้เรายังผ่านกันไปได้แต่ขนาดนี้นี่คือการรับผิดชอบที่สูงสุด โดยเสียสละชีวิตของตัวเอง ด้วยจิตใจอันที่มันแน่วแน่อย่างนี้นะโยมนะ ใจของเขาที่แน่วแน่ แล้วก็ ถ้าคนธรรมดาฆ่าตัวตายเนี่ยมันจะไม่มีรัศมีออกมาขนาดนั้นนะโยม อาตมาก็บอกว่าไปซะมันเข้าไม่ได้ พอไปก็หายวับไป นั่นแหละโยมฉะนั้นวันนี้ก็เลยมาบอก ให้ญาติโยมทั้งหลายไม่ต้องห่วง ฉะนั้นไม่ต้องห่วง คนที่เป็นพ่อเป็นแม่ เป็นพี่เป็นน้องมันก็รับผิดชอบในครอบครัวมันก็หนักอยู่แล้วนะคนที่เสียสละจริงๆเนี่ยมันยาก แต่นั้นอาตมาภาพจึงบอกว่า เอาละ เราไม่อยากจะพูดอะไรให้มันมากไปกว่านี้แต่ขอให้ญาติโยมทั้งหลายได้เข้าใจ ถ้าหากว่าเอ้ยบางคนก็จะมาพูดว่าลาออกก็ได้อะไรก็ได้ แล้วพอลาออกเดี๋ยวก็จะเป็นขี้ปากของสังคมอีก สู้ตัดสินใจด้วยความลึกซึ้งที่ไม่มีใครเข้าใจอย่างนี้ นี่คือการรับผิดชอบที่สูงสุดในโยมนะ ด้วยใจที่มันสงบ อันธรรมดาเนี่ยตายด้วยอุบัติเหตุเนี่ย มันก็มีสองอย่างถ้าตายด้วยอุบัติเหตุตอนนั้นจิตเป็นอกุศลกรรมมันก็ลงอบายเลยโยม เมื่อกี้ยาตกานังทีกรตาที่ มัตตกะพัตตานี้เนี่ย แต่นี่ เราเห็นว่าเฮ้ยทำไมรัศมีเขาออกมาอย่างนี้ นะโยมนะ ก็แสดงว่าผู้ใหญ่เราก็โอเคแต่นี่อาตมามองต้นมะขามต้นนี้โยม โยมรู้จักต้นมะขามต้นนี้ไหม ข้างหลังเนี่ยฮะโยม ต้นใหญ่ๆต้นมะขามต้นนี้สั่นไหว เรายังทราบว่าเฮ้ยจะเกิดอะไรขึ้น โยมมองให้ดีนะต้นมะขามต้นนี้ฮะมันไหวไปทั้งต้นมันเอ็นไปเอ็นมา อาตมาก็มองเมื่อกี้อาตมาก็เดินไปดูละเฮ้ยก็มั่นคงนี่นะ ไม่ต้องหวั่นไหว นะให้อยู่อย่างนี้เนี่ย ฉะนั้นทุกสิ่งทุกอย่างก็ขอให้ตั้งใจ ก็ รับรู้ รับทราบ แล้วก็ฝึกจิตตัวเองให้เข้มแข็ง ในลักษณะอย่างนี้โยม เวลามีปัญหาอะไรเนี่ยขอให้มีสติ วิริยะปัญญา อย่าพูดว่าเมื่อมีสถานการณ์อะไรเกิดขึ้นอย่าใช้คำพูดว่าเฮ้ยเราจะอยู่ได้อย่างไรอย่างนี้ นะอย่างนี้อย่าไปพูด ให้พูดว่าเราจะอยู่กับมันอย่างไรโยม เราจะอยู่กับเหตุการณ์อย่างไรถ้ามันมีภัยพิบัติโยมไม่ต้องกลัวต่อไปเนี่ยภัยพิบัติมันเกิดอยู่แล้ว ยังไงมันก็ต้องโดนอีกรอบโยมหรือคือหลายๆรอบ ไล่ไปตั้งแต่วันที่9 10 11 12นะโยมฮะ ก็ขออย่าให้มันมาทางเรา อย่าให้โยมนะ ภัยพิบัติสิ่งที่ใดที่เราไม่เคยเจอมันก็ต้องเจอเลยโยมนะเนี่ยให้ตั้งสติ รับมันให้ได้ พึ่งตัวเองให้ได้ก่อนอันดับแรก นะฮะจะพูดจะกล่าวจะว่าอะไรเนี่ยก็ให้ตั้งสติให้ดี นะฮะอย่าผลักภาระไปให้ใคร ให้มีสติก่อน ต่อไปก็ให้ใช้ปัญญาของตัวเองควบคุมจิตใจตัวเองให้ได้ซะก่อนเสร็จเรียบร้อยแล้วก็หาวิธีแก้ไขก็เรียกวิริยะใช้3ตัวนี้พอโยม ใช้3ตัวได้พอ มันต้องพึ่งตนเองให้ได้ก่อนเป็นอันดับแรก นะฮะแล้วเราก็เข้าใจระบบส่วนอื่นเข้ามาระบบข้าราชการเขาก็ทำตามระบบเขาตามเงื่อนไข ระบบของเราเนี่ยอาตมาภาพคุยกับท่านหำเนี่ยโยม อาตมาภาพจะ ทำร้อยดวงใจอะไร ที่พี่หำพูดที่ผู้น้อยเขาทำอะ อาตมาก็บอกพี่หำพูดปุ๊บอาตมาบอกได้ เดี๋ยวอาตมาให้100,000เป็นกองทุนอันดับแรก แต่ช่วยเหลือเนี่ยในหมู่บ้าน และใครจะทำก็ทำนะโยมเจอภัยพิบัติเนี่ยเราช่วยก่อนเลย และญาติโยมจะเข้าใจใครร่วมด้วยเนี่ยเราก็จะลงชื่อรายอะไรไว้ นะทางลพบุรีเขาเอาปีละ100นะโยมนะ แล้วเอามากองทุนพอเกิดภัยพิบัติอย่างนี้ปุ๊บช่วยได้เลยโยมเราไม่ต้องผ่อนหนักให้เป็นเบาก่อน ไม่ต้องให้เกิดการทะเลาะกันในระหว่างเกิดปัญหาและอุปสรรคนี่พวกเราต้องสามัคคี ต้องสามัคคีให้ได้ อย่าทะเลาะเบาะแว้งกันไปกันภัยธรรมชาติมันก็หนักอยู่แล้ว แล้วคนยังมาแตกแยกกันอีกแล้วใครมันจะมาช่วยเรา มันยิ่งจะทะเลาะเบาะแว้งยิ่งหนักไปกว่าเก่าอีกโยม ในแง่นะฮะเพราะนั้นขอให้มีสติมีสัมปชัญญะมีปัญญา ขอให้เรื่องอย่างเนี้ย เกิดขึ้น เนี่ยณที่นี่เป็นครั้งสุดท้าย นะโยมนะอย่าให้มันมีอีก นะโยมนะ เราพอละ นั้นถ้าไม่ใช้สติปัญญาถ้าไม่ใช้หลักธรรมเข้าไปเนี่ย มันยุ่ง มันวุ่นวายในสังคมทุกวันนี้มันเหมือนจะพึ่งกันไม่ได้แล้ว มันอาศัยกันไม่ได้แล้ว ไม่พอใจก็ใช้ช่องทางว่ากันไปคำพูดของเราเนี่ย มันทำลายคนอื่นได้ นะฮะโยมฉะนั้นเราก็ต้องตั้งสติให้ดีนะต่อไปข้างหน้าเนี่ย มีอะไรเกิดขึ้นพวกเราต้องช่วยกันพระเราก็เร็ว พระเราก็เจอปัญหาอีกพอเข้ากระโดดช่วยอีกปุ๊บ มันก็จะเกิดปัญหาข้ามหน้าข้ามตาไปไหม เราก็ต้องอดทนอีกโยมแทนที่จะทำดีแล้วยังจะถูกสรรเสริญเยินยอ ทำไม่ดีอีก อาตมาก็บอกท่านหำท่านต้องอดทนนะ ท่านต้องเข้าใจนะ ท่านต้องเหมือนช้างศึก อะไรที่มาลูกปืนมันจะมายังไงก็แล้วแต่ขอให้ชาวบ้านของเราที่คนเดือดร้อนผู้ประสบภัย ให้ตั้งสติไว้ เราทำงานไม่เป็นขี้ข้าใคร แต่ถ้าผู้ประสบภัยเนี่ยเราช่วยเหลือทุกคน ไม่มีเกียรติไม่มีเลือกที่รักมักที่ชัง เราต้องทำใจเป็นกลางนะโยมนะฉะนั้นอาตมาจึงบอกจะกล่าวไม่ต้องห่วง ผู้ใหญ่สุวินนะโยมนะ เขาโชคดี จิตใจเขาเข้มแข็งบึกบึนแม้ พฤติกรรมเขาจะออกมาลักษณะนี้นี่คือการยอมเสียสละชีวิตมีพ่อไม่มีมีแม่ไม่มี มีลูกไม่มีมีภรรยาไม่มี ใช่ว่าเขาจะไม่รักลูกไม่รักพ่อรักแม่รักภรรยารักพี่น้อง ใช่ไหมฮะแต่นี่คือการเสียสละ นี่คือการเสียสละจำไว้แต่เสียสละที่แรกมาเนี่ยมี2 คนอุทัยธานี นะโยมที่อาตมามาอยู่นี่แต่พ.ศ. 2527นะเห็นคนที่เสียสละชีวิตตัวเองเพื่อ ปกป้องในสิ่งเหล่านี้ นะฮะหนึ่งสืบนาคเสถียร สองผู้ใหญ่สุวินชักนำดังนั้น ในนามอาตมาภาพก็ได้ทำงานกับท่านมาขนาดนี้ก็ ขอแสดงความเสียใจ แต่ที่โชคดีที่ผู้ใหญ่วินไม่ลำบาก นะงั้นก็ขออนุโมทนาสาธุในครั้งนี้นะโยมนะ มีอะไรก็บอกอาตมาได้ช่วยเต็มที่อยู่ กินวะ ตัวเล็กนิดเดียว